สวัสดีครับผมเล่สัพเพเหระมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศครับ วันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานครับบ่แน่ใจว่าเขาและบ่เขาหน้าฝนแล้วบ่ครับนี่ ฝนดีครับปีนี้ครับผมเบิ่งครับผมเบิ่ง เบิ่งไปครับ ป๊าดฝนมันดีอีหลีแท้เนาะบัดนี้ นี่ครับนั่งไปเรื่อยครับหน้าบ้านเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ย ฝนดีครับฝนดีฟ้ามืดเลย นี่ครับหลังบ้านโอ้ตายตายตาย เป็นไดเนาะครับทางบ้านนะต่างจังหวัดเฮานั่นฝนดีจังซี่ก็สิได้เห็นไร่เห็นนาสบายเลยเนาะครับบัดนี้เนาะ เขาที่ผายไว้ หว่านไว้ก่อนไถกบไถหว่านไว้ก่อนแล้ว เจอฝนจังซี่คือสิแตกหน่องามดีเนาะครับบัดนี้โอ้ยดีใจนำครับดีใจนำนี่เพิ่งพฤษภาครับหน้าฝนแล้วบ่ครับ พฤษภานี่จริงๆก็ ฝนเด้เริ่มฝนแล้วแม่นบ่ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาโอ้ ฝนทั้งนั้นเลยตัวนี้ นี่ครับ ฝนดีเลยครับโอ้ยสะออนครับสะออนน้ำฝน บ้านนอกเฮาตกบ่ครับเนี่ย หรือว่าตกแต่อยู่ในกรุงเทพมันก็บ่แม่นเด้ อยากให้ไปตกอยู่บ้านนอก อยู่ต่างจังหวัดเฮานะครับหม้องที่มันแล้งๆอะได้มี ไถ หุบไถเฮ็ดนาได้ หว่านข้าวหว่านหยังงามดีครับ สุดยอดครับสุดยอดครับฝนนี่ เบิ่งครับฟังเสียงฝนเบิ่งครับอู้สดชื่นครับ เสียงฝนครับ ฝนตก สวรรค์ครับ เบิ่งครับเบิ่ง พาเบิ่งอยู่ หอครับนี่หม้องที่อยู่ครับหม้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย สุดยอดเลยครับฝน นี่ นะครับ สะออนสะออน อืม ฝนดีครับปีนี้ฝนดีครับ โอ้ ตกทั่วหน้าทั่วตาครับฝนนี่ นะครับ บ่มีหยังครับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว สวรรค์ฝนครับต้อนรับหน้าฝนครับวันที่หนึ่งแรงงานพฤษภาหนึ่งพฤษภา สองห้าหกห้า ลงเลยครับ ฝนดีตั้งหัวปีเลยเนาะปีนี้เนาะ เริ่มต้น ฤดูกาล หน้าฝน มาแล้วครับ อ่านี่ก็นี่ครับกำแพงไม้ไผ่ จัดให้ลูกค้าครับ เฮ็ดเพิ่งแล้วครับ เฮ็ดเพิ่งแล้วก็รอเอาไปติดตั้งครับหน้างานนี่ครับ โอ้ยฝนดีครับฝนดีเบิ่งนะ เป็นไงครับคิดฮอดบ้านเด้ฝนแบบนี้เนาะ โอ้ยเบิ่งคัก สมัยประถมเนาะครับโอ้ยสมัยหน้าฝนเนาะ หน้าฝน ช่วงเขาที่เพิ่นดำแล้วกำลังเขียวๆงามๆเลยโอ้ยวันเสาร์อาทิตย์นี่ ยามเว้นนี่ ไปหาใส่อิหยังก็ใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดยามเว้น ใส่เบ็ดเงียแมงแกบ ใส่นี่โอ้ยใส่เป็นหลายครับครับปลาเข็ง <laughs> ใส่ปลาเข็งได้ปลาเข็ง เป็นแบบกิจกรรมของอ่าเด็กน้อยทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ <laughs> คิดฮอดครับคิดฮอดบรรยากาศแบบนั้น เป็นแบบคล้ายๆว่าปั่นจักรยานกันไปลงลุบนั่นลุบนี่ไปเทื่อสามสี่คนโอ้ยเราเอามาอวดกันให้ได้หลายมึงได้หน่อยกูได้หลายจังซี่ม่วนครับ ม่วนครับม่วน ทุกมื้อนี้มาอยู่กรุงเทพโดนบัดนี้ จบมสามก็ลงกรุงเทพเลยมาอยู่จนเท่าทุกมื้อนี้ เห็นฝนจังซี่อ่ะ ก็คิดฮอดครับบรรยากาศบ้านนอก แบบว่า ไอดินกินฝนเนาะ ฝนตกมาใส่ขี้ดินขึ้นมาปุ๊บให้มันสดชื่นครับความสุขครับมีความสุขครับ เบิ่งเลยครับ ม่วนครับม่วน โอ้ยเบิ่งนะครับเสียงฝนตกใส่หลังคา นี่ครับ หม่องที่อยู่หมู่บ้านนักกีฬาครับเบิ่งบรรยากาศครับ ปานกันล่ะครับกับอยู่บ้านลาด นี่ครับตึกสิเป็นจังซี่แหละครับเนี่ยหม่องที่ผมอยู่โอ้ยโล่งครับโล่ง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องพักนี่ทางนี้เป็นห้องพัก ทางนี้เป็นหน้าบ้าน มีพื้นที่นั่งเล่นนั่งจิบ แก้เมื่อยคลายเมื่อยไปโอ้ยมีความสุขครับผม เอาครับ จังไดก็ มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิป โดนๆเทียลงมาอาจสิบ่มีสาระหยังครับก็ถ่ายไปเรื่อยครับให้คนเบิ่ง คันว่าได้ลงเปิดช่อง YouTube แล้วก็ ก็ต้องอัพอัพอัปโหลดให้เบิ่งเรื่อยๆครับ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับณตอนนี้ก็ หกโมงครับหกโมงแดดเต็มฟ้าครับ อืมยังไงก็ฝากนะเด้อครับผมฝากช่อง YouTube คือ บักเล่สัพเพเหระ เฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดหยังใหม่ๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดไปแนวมันสิอยากเฮ็ด สิเฮ็ดหยังไงเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนฝากนะเด้อครับผมฝากช่องนะครับชื่อช่องบักเล่สัพเพเหระครับผมครับผมสวัสดีครับผม